Oh my god.
ฮะ
ไปไก่
ไก่เหรอ
ใช่
ไหน
ไปไก่
ฮะ
ไปไก่ไปไก่ไปไก่
คืออะไร
ไปเจ้า
ก็สวัสดีค่ะทุกคน หน้าบวมมากเลยหน้าป่วย โคตรป่วย ป่วยมาก นี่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 ไง เด็กพม่าน่าตี เด็กพม่าน่าตีมานี่หน่อยมานี่มานี่
เฮ้ย
มานี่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 ตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ไงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ เออ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า ชื่อ
ชื่อ
ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ชื่ออีเกา
เออเออบอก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 
อีอีเกา
เออ วันนี้นะคะ แอริกานะคะ กับอีกาวนะคะ จะพามาเล่นในห้องของอีกาวนะคะ แล้วดูว่าอีกาวจะทำอาหารอะไรให้ทุกคนกินนะคะ
ไม่ไม่ไม่
นี่ทำอะไรให้ดูเหรอวันนี้
วันนี้ เกมขนม
อ้าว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 พังหมดเลย ครัวพัง ครัวพัง
มันคือเชี่ยไปเยอะๆเลย
เออใส่มะเขือเทศเยอะๆเลย
ไหนมะเขือเทศ อันไหน อันไหนคือมะเขือเทศ ขอดูหน่อย
มะเขือเทศอยู่ไหน
ไหนมะเขือเทศคือ
อยู่นี่อยู่นี่
ขอดูมะเขือเทศหน่อย
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
ไหนมะเขือเทศสีเขียว ขอดูอีกรอบนึง
อยู่นี่
นี่เหรอมะเขือเทศสีเขียว
ใช่ใช่
มีอย่างอื่นไหมไหนไข่ไก่ไข่ไก่
ไข่ไก่อะลูก
อันไหนหยิบหน่อยหยิบหน่อย
อยู่นี่
อันนี้ ไหนนะไข่ไก่ ขอดูไข่ไก่หน่อยชี้หน่อยไม่รู้อันไหนเลยมีหลายชิ้นมากเลย
อยู่มืออ่ะ
อันนี้
ไข่ไก่จะมาแปลงยายยัง
อันนี้
ไข่ไก่เหรอเนี่ยไข่ไก่
ใช่ อะไรอ่ะ โอ้โก อะไรอ่ะ อันนี้มันคือ อันนี้จะกุ้งยำ
ต้มยำต้มยำบ้าอะไร
กุ้งยำ
ทำไมต้มยำเอามาใกล้จังเลย
ใช่
ใช่คือ
ใช่สิ
สุดยอดหรือเปล่า
สุดยอดแล้ว
ทำให้ใครกินเนี่ยงงไปหมด
เอ๊ะรู้แล้วสมองวิ่งอ่ะไม่ใช่สมองวิ่ง
คืออะไรสโบวี
ดูการ์ตูน
สโบวีคืออะไร อะไรสโบวี
ไม่รู้
เสร็จแล้ว อ่ะนี่ชื่ออะไรนี่ชื่อ
เนี่ยอีโค
ฮะ
อีโคสโนมาม่า
ฮะ
อีโคสโนมาม่าเลย
อีโคก
สโน
อีโคกสโนโคกนะคะซึ่งอีกาวเรียกว่า อีโคกสโนมามะอีโคกสโนมามะคืออะไรคะคือซังกุงห้องเครื่องหรืออะไรสักอย่าง หรือว่าซังกุงสูงสุดพีกุงมามาหรือเปล่า งงกับมันมากเลยอะ คือจิตป่วนนะคะการที่มีเด็กพม่าน่าตีอยู่ที่บ้านอย่างนี้ มีความจิตป่วนมาก นี่นี่โดนโดนแอริกาโดนโดนเตะนะคะไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้น เอ้ยรับไม่ได้เลยอะ ข้างในมีอะไรบ้าง
ไปไก่ไป ไก่
ฮะ
ไปไก่
ไก่เหรอ
ใช่
ไหน
ไปไก่
ฮะ
ไปไก่ไปไก่ ไปไก่
คืออะไร
ว่าอะไรจ๊ะ
ไปเจ้า
ไข่ไก่
ฮะ
ไข่ไก่
ไข่ไก่ไข่ไก่เออไข่ไก่